ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
นายกรัฐมนตรีมั่นใจขอให้ประชาชนรอไตรมาส 4 ได้ใช้ดิจิทัลวอลเล็ตแน่ ได้ใช้ดิจิทัลวอลเล็ตอย่างแน่นอน เชื่อไตรมาส 1-2 ของปีหน้าจะสามารถเห็นดอกเห็นผลของการกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่าโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตใช้งบประมาณ 560,000 ล้านบาทต้องใช้ให้หมดภายใน 6 เดือนเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับภูมิภาคมีหลายภาคส่วนที่ต้องการรับฟังทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินักวิชาการต่างๆรวมไปถึงการตั้งหลักเกณฑ์เงื่อนไขต่างๆเช่นคนรวยใช้หลักเกณฑ์อะไรในการวัดรวมถึงที่มีการตัดกลุ่มเป้าหมายที่ถูกตัดไป 12% ของวงเงินทั้งหมดและมีการตั้งคำถามว่าจะกู้เงินมาใช้ในโครงการดังกล่าวหรือไม่จนกระทั่งเราบริหารจัดการตรงนี้ให้มั่นใจจริงๆโดยในไตรมาส 4 นี้ได้อย่างแน่นอนยืนยันทุกอย่างทุกขั้นตอนตรวจสอบได้สุจริตบริสุทธิ์ใจพร้อมย้ำว่าขอให้คอยในไตรมาสที่ 4 ส่วนการประเมินผลของการกระตุ้นเศรษฐกิจในโครงการดังกล่าวจะออกมาในไตรมาสใดนายกรัฐมนตรีระบุว่าคิดว่าในช่วงไตรมาส 1-2 ของปีหน้าจะเห็นผลและนโยบายการท่องเที่ยวจะยังคงเป็นเรือธงในการกระตุ้นเศรษฐกิจในไตรมาส 4 ปีนี้อย่างการจัดงานเทศกาลต่างๆในหลายพื้นที่และที่จังหวัดเชียงใหม่รวมถึงภูเก็ตที่จะเกิดขึ้นอีกมากมาย
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th